โอเคครับ สวัสดีนะครับผม เราก็กลับมาอยู่กันกับ อี พี ที่สองนะครับ สำหรับวันนี้ เป็น War Clan วอลีกนะครับ เป็น วอลีกวันที่สอง แคนผมก็ตีไปได้สิบห้าดาวแล้วนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาตีบ้านลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ บ้านสิบสอง เดี๋ยวขอส่องก่อนนะครับ ก็จัดบ้านก็ไม่ได้ แน่นหนาเลยนะครับ สูตรที่ใช้ก็จะเป็นนี่นะครับ สูตรมังกรสายฟ้า ทหารในแคนก็จะเป็นซูเปอร์พ่อมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะตียังไง อย่างแรกผมจะปล่อย เรือเหาะรบนะครับ เข้าไปฝั่งขวานะครับ เข้าไปที่บ้านเขาเลยนะครับ ปล่อยไปเลยครับ โอเค แล้วก็โคลนครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ซูเปอร์พ่อมดของเรา ที่เหลือก็ใช้มังกรสายฟ้าไล่เก็บเลยครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยคิงไปเก็บทรัพยากรด้านนอกนะครับ กับควีน ปล่อยไปเลยครับ ก็ไม่ยากนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรที่ง่ายมากครับ ก็จัดสามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค สูตรสามดาวอย่างง่ายได้ เดี๋ยวผมจะตีบ้านสิบ สิบเอ็ดให้ดูอีกนะครับ บ้านสิบเอ็ด ลำดับที่สามของผม ก็กลับมากับไม้ที่สองนะครับ ไม้นี้เป็นบ้านสิบเอ็ดนะครับ สูตรที่ใช้ก็ เหมือนเดิมเลยครับ เปลี่ยนแค่มังกรสายฟ้าเป็นมังกรธรรมดานะครับ บ้านผมเป็นบ้านสิบเอ็ดนะครับ ผมจะไปตีบ้านสิบสอง บ้านเลเวลสิบสองฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่บ้านหลังนี้ครับ ก็เป็นบ้านสิบสองที่ ป้อมค่อนข้างจะเวลสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตีกันเลยนะครับ สูตรที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปล่อยบอลลูนลงไป ปล่อยเรือเหาะรบลงไปนะครับ ผมจะเข้าจากทางด้าน ซ้ายนะครับ ซ้าย โอเค ปล่อยไปเลย โอเค บ้านก็พังไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ใช้มังกรไล่เก็บเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้สามดาวกันหรือเปล่า ไม่ไหวนะครับ สรุปคือไม่ไหว บ้านสิบเอ็ดสู้บ้านสิบสองไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือคิงตัวเดียวนะครับ คิงผมมีดูดเลือดนะครับ ทำได้สาวสองดาวนี่ก็ สุดยอดแล้ว โอเคผมจบเพียงเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวให้เขาตีป้อม ตีนี่ก่อน โอเคผมขอจบเท่านี้นะครับ ก็สองดาวนะครับสำหรับไม้นี้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ